ในทางการเมือง นาทีนี้นะ เขาพูดกันว่า หุ้นอนุทินพุ่งกระฉูด
หมายถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทำไมคะหุ้นพุ่งกระฉูดอย่างไร
ในทางการเมืองเขาพูดกันว่านาทีนี้หุ้นอนุทินชาญวีรกูล พุ่งกระฉูด
ค่ะ
น่าซื้อ <laughs> ด้วยความเคารพ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในทางการเมืองเขาอยู่ในอารมณ์ไหนฟีลลิ่งเขาเป็นอย่างไรทำไมเขาชี้ไปที่หุ้นอนุทินแล้วเขาก็บอกว่าน่าซื้อ
ค่ะ
อ่ะช่างมันเถอะตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ย้อนกลับไปเมื่อวาน
ค่ะ
16 มิถุนายน 2567
ค่ะวันอาทิตย์
ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ด้วยความเคารพนะ
นี่คือประกาศค่ะ ประกาศราชกิจจานะคะที่ลงในราชกิจจานุเบกษาค่ะ
เป็นประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์
ค่ะ
ในบรรดาเครื่องราช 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 จุลจอมเกล้าถือว่า ขั้นสูง
ค่ะ
ขณะเดียวกันในบรรดาเหรียญ รัตนาภรณ์ถือว่าชั้นสูง
ค่ะ
มาดูกันสักนิดสิครับว่า ใครได้เครื่องราชอะไรอย่างไรและไปเกี่ยวพันกับคุณอนุทินชาญวีรกูลตรงไหน ประกาศพระราชทานเครื่องราชฉบับนี้นั้นนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่เครื่องราชชั้นทุติยะจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า
ค่ะ
ทุติยะจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า ผู้ที่ได้รับพระราชทานมีทั้งหมด16คนด้วยกัน
ค่ะ
ชื่อแรกพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณก็เฉย
ค่ะ
ๆชื่อที่สองพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็เฉยๆชื่อที่สามพลเอกกมนาถรสดิตก็เฉยๆ
ก็ยังเฉยๆ ค่ะ
แต่ พลิกไปดูหน้าถัดไปครับของประกาศ
ลำดับ ที่ 16เลยไหม
พลิกไปดู หน้าถัดไปของประกาศ
ค่ะ
คราวนี้อย่างที่กราบเรียน เครื่องราช ชั้น ทุติยะจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าที่ได้รับพระราชทานไปอยู่16คนนั่นนะครับ คนที่1คนที่2คนที่3 3ชื่อแรกเราประกาศไปแล้วเฉยๆ
ค่ะ
แต่ไปดู ชื่อลำดับสุดท้ายลำดับที่16สิครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
ด้วยความเคารพนะ มีแค่16ที่ได้รับพระราชทานทุติยะจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าปรากฏว่าคนที่1ถึงคนที่15มียศในพลนำหน้า
ทุกคน
ยกเว้นคนที่16เป็นพลเรือนเป็นนักการเมืองชื่ออนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ค่ะ
ตั้งไว้ก่อนนะ
เป็นพลเรือนท่านเดียว
ต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองคนเดียวจริงๆเป็นนักการเมืองคนเดียวจริงๆที่ครั้งนี้ได้รับพระราชทานทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า
และก็เป็นนักชาย ค่ะ
สูงนะ
ค่ะ
สูงนะ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็น ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า ซึ่งคนที่ได้รับ ครั้งนี้ก็มีคนเดียวก็คือลุงตู่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่คราวนี้พลิกไปที่แผ่นที่3แล้วก็โฟกัสไปที่ เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่3
มีผู้ได้รับ2บุคคลด้วยกัน2คนพูดง่ายๆ
ชื่อแรก
ชื่อแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ชื่อที่2
คุณอนุทิน ชาญวีรกูลค่ะ
เป็นพลเรือนคนเดียวและเป็นนักการเมืองคนเดียวที่ได้รับพระราชทาน
เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่3
เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่3ในครั้งนี้
ค่ะ
และน่าตั้งข้อสังเกตนะครับ เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่3อนุทิน ชาญวีรกูลได้รับพระราชทานในคราวเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
รับทราบกันตามนี้ ทันทีที่เรื่องนี้กระจายกันออกไป คุณอนุทิน ชาญวีรกูลก็ได้โพสต์บางข้อความใน Facebook ของคุณอนุทิน
ใช่ค่ะเป็นข้อความสั้นๆดังต่อไปนี้อยู่ใต้พระบารมีสองแผ่นดินชั่วชีวินขอเป็นข้าฟ้าจักรี
โอเค ขอแสดงความยินดีกับคุณอนุทิน ชาญวีรกูลด้วยนะครับ ดูเหมือนคุณอนุทิน ถูกจับไปรวมอยู่ในกลุ่มของพลเอกประยุทธ์แล้วนะ ได้รับพระราชทาน เหรียญรัตนาภรณ์ชั้น3ในคราวเดียวกันนะ และในคราวนี้ได้รับพระราชทานแค่2นะ1ก็คือลุงตู่อีก1ก็คือ
คุณอนุทิน
คุณอนุทิน
เท่านั้น
ไม่ธรรมดา
เท่านั้น
ไม่ธรรมดา ขณะเดียวกันทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า ได้รับพระราชทานครั้งนี้16คน15คนแรกเป็นนายพล
ค่ะ
คนที่16คนสุดท้ายก็คือคุณอนุทินเป็นพลเรือนคนเดียวและเป็นนักการเมืองคนเดียวที่ได้รับพระราชทานครั้งนี้
ค่ะ
จบข่าว
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ดูเหมือนระยะนี้ สีหน้าสีตาของคุณอนุทิน เจิดจรัส ออร่าบังเกิด ทุกสำนักวิเคราะห์ทางการเมืองต้องเปลี่ยนแนวการวิเคราะห์โดยสิ้นเชิง
ค่ะหมายถึง
พูดได้คำเดียว
แนววิเคราะห์ทางการเมืองถูกไหม
ทุกแนวการวิเคราะห์ทางการ
ทิศทางทางการเมืองด้วยไหม
ทุกสำนักวิเคราะห์ทางการเมืองจะต้องกลับมา เปลี่ยนแนวการวิเคราะห์ทางการเมืองใหม่
พี่ดนัยคะรวมถึงจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองด้วยไหมคะ
จะเรียกว่าจุดเปลี่ยนผมไม่อยากใช้คำว่าจุดเปลี่ยนเพราะโครงสร้างทางการเมืองอย่างไรก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ไม่เปลี่ยนมันก็ยังไม่เปลี่ยน
ค่ะโครงสร้างใหญ่ไม่ได้เปลี่ยน
Playmaker ไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ
หน้าเดิมๆ
ค่ะ
แต่ มันมีตัวเลือกมากขึ้น
อ๋อมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นตัวเลือกอะไร
ตัดไปที่เรื่องนี้ดีกว่า
ไปไม่ต้องพูด